ที่ว่า ลุงพลเนี่ยสู้ ชั้นต้นก็สู้อุทธรณ์ก็สู้ ฎีกา ก็ยังจะสู้อีก อย่างเงี้ยนะครับศาลจะมองยังไง รัฐมนตรีทวีจะโดนไหมครับก็ต้องดูนะพยานหลักมุมมองนะครับว่าลุงพลเนี่ย ชั้นต้นก็สู้อุทธรณ์ก็สู้ฎีกาก็สู้ไม่รับสารภาพ นะครับไม่รับสารภาพมันก็มองได้ไงนะครับคือประเด็นเนี่ยมี ทนายสมเกียรติแกก็มาแย้งผมนะครับจริงๆผมก็บอกนะในคลิปที่ผมทำอ่ะในเรื่องที่ว่าลุงพลสู้3ศาลเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ ผมก็บอกว่ามันก็เป็นความเห็นของทนายคนอื่นเขานะครับว่าเขาจะมองว่า ไอ้สู้3ศาลเนี่ยมันแปลว่าคุณไม่ได้ทำใช่ไหม หรือว่า คุณเนี่ย ไม่สำนึกผิดนะครับ ก็คือทนายคนนั้นเขามองว่าเอ้ยแสดงว่าคุณไม่ได้ทำมันเป็นมุมมองหนึ่งของเขา นะครับมันก็เป็นมุมมองหนึ่งว่าเอ้ยคุณไม่ได้ทำแน่เลยนะครับสู้มาถึง3ศาลเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ทำถ้าคนทำเนี่ยก็คงรับสารภาพไปแล้ว นะครับ ทีนี้คุณก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้ก็เลยสู้ถึง3ศาลมันก็เป็นมุมมองนะครับผมก็ไม่เถียงหรอกนะ ว่าทนายท่านจะพูดว่าไงสวัสดีครับคุณ ปานอม ได้ยินไหมเอ่ย คุณปานอมได้ยินเปล่า มาแล้วคุณปานอม ได้ยินไหมครับ เอา สงสัยจะละเมองั้นผมบ๊ายบายนะครับ <laughs> คุณตุ๊กมนตรีวัฒน์สวัสดีครับ FC ลำเพลิน ก็ต้องบอกนะว่า สิ่งที่ ตอนเนี้ยใครจะพูดอะไรก็พูดได้นะครับมันก็เป็นการแสดงความเห็น นะบางคนบอกลุงพลติดแน่ นะครับไม่รอดก็เป็นความเห็นเขานะครับบางคนบอกลุงพลรอดแน่เพราะไม่ได้ทำ ก็ต่างคนก็ต่างแสดงความเห็นได้นะครับคุณประยูรสวัสดีครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าเราจะเชียร์ลุงพลแล้วก็เชียร์ไป แล้วก็บอกลุงพลรอดแน่ลุงพลไม่ได้ทำก็ไม่ผิด นะใครบอกว่าลุงพล คุณเรื่องคนเลี้ยงหมูสวัสดีครับใครบอกว่าลุงพลผิดโดนแน่ก็ว่ากันไปนะครับทนายสมเกียรติจะคอมเมนต์ว่า มองได้สองมุมผมก็ไม่เถียงก็มันก็จริงนะครับ เพราะคนที่เล่าให้ผมฟังผมก็แย้งเขาไปแล้วมันก็เป็นความเห็นของเขานะครับแต่ความจริงเนี่ย มันก็มองได้ทุกมุมแหละนะครับอยู่ที่ศาลจะมอง นะครับ ไล่ไทม์ไลน์เวลาที่เกิดเหตุใหม่ ลุงโดนคดีหมั่นไส้ค่ะ ก็ ไม่รู้สิ อ๋อ มัน request งี้ได้ด้วยเหรอ ใครอยากคุยกับผมนะมาได้เลยนะครับ เราคุยกัน แมนแมนคุณก้อยสวัสดีครับมีอะไรปะครับใครอยากคุยก็ คุยได้นะครับก็เปิดโอกาสให้คุยได้อยู่แล้วนะครับ พี่แมวจ๋า เพราะต้องบอกว่า แต่ละคดีอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคดี นี้หรอกนะครับ คุณก้อยไม่เป็นไรครับคดีอื่นๆก็ตามอ่ะนะใครก็แสดงความเห็นได้ทั้งนั้น ตราบใดที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมายก็คือไม่ไปละเมิดอำนาจศาลไม่ไปด่าใครให้เขาเสียหาย ไม่ไปดูหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับมันก็ได้กันหมดอยู่แล้วแหละนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณช็อป Oppo สวัสดีครับ คุณแนนแนนทนายใหม่ลุงพลยังไม่เปิดตัวเลย <laughs> รออยู่เนี่ย ป้าแตนใจร้ายไม่ยอมเปิดตัว คุณช็อป Oppo อยู่อะไรอิตาลีป่ะไม่แน่ใจ คุณภัทรมนสวัสดีครับ ป้าแตนเขาไม่ยอมเปิดตัวนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละเขาไม่อยากให้ใครรู้ก็ ใครจะไปช่วยใครจะไปทำอะไรได้นะครับ คุณดารานีสวัสดีครับ ทนายตั้มเหรอคุณสมชาติถามว่าทนายตั้มไปถึงไหนแล้วทนายตั้มสืบพยาน ปี2569อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมต้องโน้ตไว้แล้วทนายตั้ม คนถามมาเยอะเลยนะครับ ก็ต้องมีสืบพยานก่อน สืบพยานเสร็จก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ศาลก็จะนัดพิพากษาเลย นะครับเพียงแต่ว่าสืบพยานนะมันจะเรียบร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวมีปัญหาว่า พยานคนนู้นไม่มาพยานคนนี้ไม่มาเนี่ย เขาก็จะขอเลื่อนนะครับโดยหลักทนายเขาก็อาจจะขอเลื่อนเพื่อให้ทนายให้พยานที่มีประโยชน์ของเขาเนี่ย มานะครับวันที่ ว่างนะครับพอเรานัดไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ว่างเขาก็มาวันอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเหตุอะไรเขาก็ไม่เลื่อน แต่ถ้ามีเหตุเนี่ยเขาก็เลื่อนเอานะครับก็ขอศาลเลื่อน ถ้ามีเหตุจำเป็นเขาก็เลื่อนให้ นะครับ มันก็จะเลื่อนออกไปอีกแต่ถ้าไม่เลื่อนเลยเนี่ยพอสืบพยานเสร็จ ศาลก็ต้องนัดตัดสินฟังคำตัดสิน นะครับ ฟังคำตัดสิน ก็อาจจะ2 เดือน 3 เดือนถัดไปส่วนใหญ่นะประมาณนั้นแหละนะครับ คดีทนายตั้มสืบพยานมีนา นี่ผมหาให้เลยนะเนี่ย FC ถามมาเนี่ยทนายตั้ม ไปถึงไหนเนี่ยผมต้องหาให้เลยนะเนี่ย คุณทนายมองยังไงกับข่าวผู้วิเศษคนที่3บ้างคะ ผู้วิเศษถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องไปฉ้อโกงไปหลอกให้ทำพิธีนะ มันก็เข้าข่ายเป็นฉ้อโกงประชาชนอาจจะได้นะครับต้องดูว่าไปหลอกแบบไหนถ้าหลอกทาง Facebook ก็ฉ้อโกงประชาชนอันนี้พูดถึงทั่วไปนะถ้าเป็นผู้วิเศษที่ไปหลอกเอาเงินนะครับ ส่วนเคสที่3เนี่ย ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับต้องไปให้ทนายที่เขา ทำเรื่องทำแต่เมื่อมันมีผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ย นะครับ เมื่อมันมีคนเสียหายมาแจ้งความเนี่ยอยู่ยากละ เพราะคุณเนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลนะครับแล้วศาลเนี่ย จะรอดหรือเปล่าอ่ะมันไม่รู้หรอกนะครับ คดีทนายตั้มสืบพยานปากแรก4มีนา69นะครับ FC ที่ถามมานะ4มีนา69นู่นโอ้โห ปากแรก สืบพยานโจทก์15นัดสืบพยานจำเลย4นัด10รวม19นัด19นัดคือ19วัน ปากแรก4มีนาถ้าเขาสืบกันติดต่อกันทุกวันก็จันทร์ถึงศุกร์อะ ตลอดเดือนมีนา แต่ก็ไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่า มันต้องมีช่วงห่างอะนะเดี๋ยวผมเซฟไว้เลยทนายตั้ม19นัด เดี๋ยวคนชอบถามเยอะ <laughs> ปากแรก4มีนานะครับปาก2ก็ยังไม่รู้เลยปาก2อาจจะ4เมษาก็ได้นะครับอยู่ที่เขาตกลงกันว่าปาก2จะเอาเมื่อไหร่ ผมให้เวลา1ปี ที่ นาดงดอก ทนายตั้มก็รอนะครับทนายตั้มศาลยังไม่ตัดสินนะฮะต้องรอสืบพยานปีหน้ารู้ผลนะครับ เมียทนายตั้มก็ไม่ได้ประกันตัวนะครับคนที่ได้ประกันตัวคือพี่สาวเมียทนายตั้มนะครับที่ได้ประกันตัวออกมา เมียก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้ผมบอกตามตรงนะมันเป็นระบบความยุติธรรมที่บางคนอาจจะมองว่าดีอะนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคดี ใหญ่ๆที่เขามีเงินสูงๆเนี่ยเขาหลบหนีได้ นะครับแต่ถ้าเป็นคดีเล็กๆเนี่ยคนจนๆโดนติดคุกเนี่ยนะครับศาลไม่ให้ประกันตัวปุ๊บเนี่ย มันลำบากนะครับในการ ต่อสู้คดี บ้านหลังใหญ่โดนยึดหรือยังคะก็อายัดมั้ง เท่าที่ทราบรู้สึกว่าใช้วิธีอายัดนะครับ ญาติๆเขาก็ยังอยู่ได้